โอเคครับ โอเคครับพี่นิวพูดถึงเกมอุ่นเครื่องกับทาจิกิสถานเมื่อวานนี้หน่อยครับ
อ่าก็เป็นเกมที่ที่ดีครับก็ได้ประสบการณ์หลายอย่างสำหรับทีมชาติไทยครับ
ครับความรู้สึกหลังจากได้กลับมาลงสนามในสีเสื้อทีมชาติอีกครั้งครับแล้วก็ได้เป็นกัปตันทีมด้วยครับ
ก็รู้สึกอ่าเป็นเกียรติมากๆครับที่ที่ที่โค้ชให้ให้ได้ใส่ปลอกแขนกัปตันครับก็รู้สึกดีใจมากครับ
ครับส่วนตัวคิดว่ายังมีสิ่งอะไรที่ต้องปรับอีกบ้างครับ
ก็น่าจะเป็นเรื่องสภาพร่างกายครับของของทุกคนก็ทุกคนก็พยายามซ้อมเพื่อที่เตรียมพร้อมกับเกมวันที่สามอยู่
ครับบรรยากาศการฝึกซ้อมในทีมเป็นไงบ้างครับหลังจากมาถึง ยู เอ อี ครบสัปดาห์แล้วครับ
ก็สนุกสนุกมากครับทุกคนก็ตั้งใจซ้อมแล้วก็ทำงานหนักแล้วก็สนุกกับ Football นะครับก็ทำให้ทุกคนเริ่มเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ พูดถึงเป้าหมายส่วนตัวของตัวเองหน่อยครับก่อนที่จะมีการตัดตัว ยี่สิบสาม คนสุดท้ายครับ
อาผมก็พยายามอ่าซ้อมอย่างหนักครับแล้วก็ทำเต็มที่เพื่อเป็นตัวเลือกให้กับโค้ชครับเพื่อเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดครับ
ครับผม ฝากถึงแฟนบอลชาวไทยหน่อยครับที่ส่งใจเชียร์มาที่ ยู เอ อี ครับ
ก็อยากให้เชิญชวนแฟนบอลชาวไทยทุกคนครับร่วมเชียร์ ทีมชาติไทยของเราในวันที่สามนี้ด้วยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดี